กูจะประกาศรายชื่อแต่ละทีม ผู้ชนะอันเรื่อยๆจนถึงนมัดนี้อาคาร13ผู้นำกอริลลาเหนือมนุษย์
เฮ้ยเมื่อกี้มึงเรียกใครว่ากอริลลาปะ
ซูโกโรฮาจิเมะ
ชื่อแม่งก็บอกกับมึงดีนี่ฮาจิเมะ
คู่ต่อสู้อาคาร5บล็อก8นำโดยลิงปัญญาอ่อนไอคิวต่ำโกคุซามอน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 
เอาไอ้ห่านี่หลอกด่ากูเฉย กูจะล้มมึงให้ได้เลยฮาจิเมะ
เสียงมึงเป็นตาหนุกหูดีนะไอ้เลง
และแมตช์อื่นจากด่าน4ผู้ชายที่มีความมั่นหน้าสูงผู้ชายที่เปรียบกับดอกไม้พิษในเขตร้อน
เขาคือไก่ฟ้าแต่งหน้าจัด
หรือที่รู้กันอยู่ผู้นำอาคาร13 บล็อก
ที่รู้กันอยู่หมายความว่าไงยะเดี๋ยวเจ๊ก็ต่อยให้เลย
6 อิซึปะคิวจิรองอันดับ1ปีที่แล้วความเย็นชาเคร่งขรึมและดึงดูดสาว หัวหน้าอาคาร4บล็อกที่10ผู้นำโดยคนฝึกหมาเก่าโยซาคุระเคนชิโร่
รีบๆเริ่มกันได้ยัง
เพราะว่ายังไงผู้ชนะมันก็ต้องเป็นฉันอยู่แล้ว งั้นก็อย่าร้องไห้หางสั่นงิกๆกันแล้วกันนะ หนึ่งในการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ